นะครับไปยืมรถเลยเพื่อนเอายืมรถได้ปะเพื่อนเลิฟ
ไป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 ส่งไปส่งหน้าตู้ปลาหน่อยไปส่งหน้าตู้ปลา ส่งหน้าตู้ปลา
ไปไหนไปไหนลุง
หน้าตู้ปลาหน้าตู้ปลาหน้าตู้ปลา ตกลงคาเยของเรายังไงเนี่ย
เอาแน่เอาแน่
เอาไหนอ่ะ
ขอดูแบบตัวดีๆหน่อยอ่ะ
อ๋อ
ใช่แบบตัวแบบพร้อมอ่ะแล้วแบบราคาดีก็เอาเลยอ่ะ เอาเลยได้อ่ะ
ธรรมดาเนาะจะหลอก เฮ้ยพวกมึงเนี่ยเฮียอะไรกันเนี่ยฮัลโหล
ลุงครับลุง
มันโดนตลบหลังครับลุง
ลุง
ว่า
คือโอ้โห คือเอาง่าย มันมัน
ได้ได้หมดแล้วพี่เจฟได้หมดแล้ว
ลงมานี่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 
ศูนย์เจ็ด
มีมีมีพี่เอได้ค่ะ
กูกูต้องส่งให้ใครอ่ะ
คือมันอ่ะหนีพวกผมมาทุกวันที่ผมโทรไปบอกลุงอ่ะผมโทรไปบอกลุงทุกวันเลยใช่ไหมว่ามันหนีตอนตีสามไอ้เจ๊พี่จะปรับวงไหมนะแล้วทีเนี้ย วันเนี้ยก็คือว่าพวกผมอ่ะตีตีออกมาเสร็จไฟออกมาเลเวลเสร็จ
เฮ้ยมึงเงียบดิ
ไฟไฟไฟกับมันเสร็จปั๊บอ่ะ ไฟเสร็จมันมันมันก็หนีพวกผมเออสี่คนพวกผมก็ลากมันแล้วพวกผมลากไม่สำเร็จมันก็หนีหนีไปแบบในบ้านในอะไรไม่อยู่เลยหาไม่เจอพวกผมก็เลยคิดว่ามันดิสแล้วตอนมันเที่ยงคืนอ่ะ พอคิดว่ามันดิสแล้วเนี่ย ผมก็เลยแบบให้ทุกคนอ่ะไปรวมบ้านผมไปเลเบลกับแก๊งอีกเจ็ดคนพอไปเลเบลแล้วพวกผมก็ตีอาวุธกันไม่ไม่คิดว่ามันจะมาไง ไม่คิดว่ามันจะมาคิดว่ามันหนีไปแล้วเหมือนเดิมอ่ะเหมือนดิสไปแล้วอ่ะอ่าแล้วทีนี้ปั๊บอยู่ดีๆตีอาวุธอยู่ดีๆอ่ะประมาณอยู่นั้นมันสี่สิบกว่านาที มันก็ยกพวกมาพร้อมกันหมด อ่าประมาณสามสิบคนใส่เกราะใส่อะไรพร้อมวิ่งเข้ามาตีเลยเหมือนมันมันมาหาพวกผมโดยตรงอ่ะน่าจะมีสายมั้งสายแบบเป็นประชาชนในเรเบลบอกหรือไม่อะไรสักอย่างเพราะว่ามันรู้หมดเลยมันมาตีผมเสร็จมันจกมันรู้ว่าสายฟ้ามีกล่องจูนมันรู้ว่าผมตีของกันอยู่มันพยายามจกเลย
ไม่มึงโดนกล่องจูนเหรอ
ไม่โดนครับลุงไอ้สายฟ้าเก็บแล้วแต่ว่ามันมันมันมาค้นหาในตัว
มันมันตีไม่ไม่มันตีตายปุ๊บมันรีบเอาสายฟ้าออกก่อนเลยคนแรกอ่ะ
แล้วแล้วแล้วมันพูดว่ามันพูดว่าคนจกจกเลยจกเลยมันตีของพวกมันตีได้มีคนบอกว่ามันตีของกันอยู่ และคนที่บอกมันคือใครล่ะ ผมไม่ได้อะไรหรอกนะแต่ว่าคือตอนนี้มัน
จะจะได้คนในเรเบลหรือเปล่าคิดในแง่ดี
นั่นแหละครับผมผมคิดว่าอย่างนั้นว่ามันมีสายไงสายแบบโทรไปบอกมันอ่ะ
ประชาชนบอกไม่ได้นะ
มึงประมาทเว้ย
ครับลุง
แล้ว
ประมาท
แล้ว
ผมประมาทเอง ตอนนี้บัตรประกันผมหมดแล้วด้วยผมผมเหลือไม่ไม่
ใครไม่ใครไม่มีอาหารบ้างอะซื้อมาสามมัน
พอ บัตรประกันผมหมดแล้วตอนนี้
ต้องใจเย็น
เติมไม่ได้แลกไง
อย่า
เพื่อนหายแล้วเพื่อนหายไป
ถ้าถ้าเป็นกู
นายกเขาไม่ให้แลกครับ
ถ้าเป็นกูอ่ะมันเป็นการสงครามแบบเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องไปไฟเว้ย หรือภาพปะ
แล้ว
ไม่จำเป็นต้องไปไฟท์ตั้งตัวก่อนตั้งหลักก่อน
ให้
ดีครับลุง
มะมึงอันเนี้ยมึงมึงถอยก่อนหมายถึงมึงมึงแค่แบบไปตั้งตัวไปแอบก่อน ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าแอบอ่ะมึงแค่ถอยอะ
กบดาน
กบดานก่อนใช่ อย่างเขาเขาก็ทำเลย
เราต้องเอากุญแจรถไปเตรียมตัวแล้วแหละ ต้องเตรียมต้องต้องเกณฑ์
ครับแล้วแล้วอย่างเรื่องไอ้รถแท็กที่ที่ไอ้สายฟ้ามันเพิ่งซื้อมา มันแบบมันบังเอิญมากเลยอะ
เรื่องแท็กอะผมมีผมจะพูดเลยนะ เรื่องแท็กคือเราคุยกันเองเว้ย
กูต้องออก
ไอเรื่องที่เราคุยกันที่เรามารวมแล้วเรามาคุยกันแล้วอะว่าเรา
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนแล้วให้ลุงออกไปก่อนมึงปล่อยถอยให้ลุงดิ
เอาลุงสวัสดีครับ
เว้นนี่
ลุงแม็คไปไหนอะ
อืมมันรู้ได้ยังไงอ่ะ เรื่องห้าแสนเคอ่ะ
คุยคุยกันหน่อยคุยกันหน่อยใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเพิ่งค่อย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 คุยกัน
ดีครับลุง
ไม่ได้พูดอะไรสายฟ้าเมื่อกี้
อืม
แต่ว่า
ไม่ได้พูดอะไรแท็กมึงอะ
ไอเรื่องแท็กอะเหรอ
ใช่
เรื่องแท็กผมมั่นใจว่ายังไงฝั่งมันก็ไม่รู้ว่าซื้อมา เพราะผมเพิ่งซื้อมาวันนี้เลย
เออ
ใช่
กูยังไม่รู้เลย
อ่า
เพิ่งมารู้เนี่ยเออแล้วทำไม
ก็มันพูดเรื่องรถไง เรื่องจูนด้วยเรื่องกล่องจูนด้วย
ก็คือยังไม่มันมันไม่ได้พูดข้างนอกเขายังไม่พูดในแก๊งเราเฉยๆอ่ะ
แล้วเรื่องห้าแสนนะโอ้โหผมไม่ได้คุยกับใครเลยอ่ะ
ไอ้ห้าแสนคือผมไปคุยกับพี่สมิธอย่างเดียวเลยคุยกับพี่สมิธส่วนตัวเลย
ผมแล้วพวกผมคุยกันตอนแบบนอกโลกด้วยอะครับ เรื่องเนี้ย แต่เขาเขารู้เฉยเลยอะ
เอาง่าย timing เป๊ะทุกอย่างเลย
เข้ามาบัฟนะแต่อย่าไปไปสนใจไม่เป็นไร
เป๊ะหมด
แต่ว่าตอนเนี้ยเราค่อยคุยกันเรื่องพวกเนี้ย แต่ว่าเราเอาตอนนี้เราคิดแผนก่อนดีกว่าว่า
อืมอืม
เรื่องพวกนี้ตัดออกจากหัวไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ในนี้ก่อนไอ้นั่นเดี๋ยวไอ้นี่
อ่ะ แต่ว่าเออใช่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 เราเรื่องนี้ก่อนดีกว่าว่าตอนเนี้ยคือบัตรประกันกูหมดแล้วนะและพวกมึงแต่ละคนที่เข้าตู้มาเนี่ยอาวุธหลักๆสวิตช์เบสทั้งนั้นเนี่ยถ้ามันมาดักเราเราซวยเราจะเอายังไงคิดเรื่องนี้ก่อนดีกว่าวันนี้
ใช่
ดูหายผมก็ปล่อยหายเลย
เราไม่ไหวแล้ว
ผมก็ปล่อยซึมปล่อยเซอร์เลยแค่นั้นแหละ
ไม่ได้
เราอย่าคิดอย่างนั้น
อันเนี้ยมึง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 กับกายยอมเว้ยมึงมึงแค่อยู่ในนี้ มึงอารมณ์มึงไปข้างนอกแล้วไอ้สายฟ้า
ใจเย็น
ใช่มึงต้องอยู่ในนี้เว้ย
ก็มันอยากชนะผมก็ให้มันชนะไปเลยลุงเอาจริงอะทำทุกวิถีทางอะเล่นแบบทุเรศอะถ้าให้ผมพูดตามตรงเลย
ไม่ถ้าถ้าเขาทำอย่างนั้น เราก็เล่นแค่อยู่ในของเราสิเราก็ไม่ต้องไปอะไรกับเขานี่ถูกต้องไหม
อย่าร้อนตามเขาดิ
เออแค่
ลุงลุงลุงมียากัน taser ไหมครับ
มี
ใจเย็น
ขาย
ทำอะไรค่อยคิดเว้ย
ไม่ผมผมจะลองไง เพราะว่าผมเจอทุกวันนะตัว bug อะแก๊งเขาอะ bug ทุกวัน ทุกวันจริง ๆ ลุงทุกวันผมมีคลิปทุกอย่าง คือแบบมันจะเป็นไปได้ไหมครับ แบบเป็นทุกวันนะเฉพาะแก๊งเขาอะ
แก๊งผมไม่เป็นเลย
ยังไงนะ
เอาเอาง่ายลุง
ตัวบั๊กอะครับ
ผมอะเจอในคุกอะผมลุมแทงมันหน้าหลังอะผมแทงประมาณสิบกว่าทีอะลุงพวกผมใส่เกราะใส่แบบยาเต็มอะแบบโดนมันหันสวนตายหมดอะ
เออไม่แล้วคือแบบ
มองว่าเนี่ยเรื่องพวกเนี้ยตัดไปออกไปก่อนดีกว่าเชื่อกู
ใช่
เออ
อืม
ตัดไปก่อน
ค่อยพูด
ก่อนเลยเราเราเอาแค่
เอาง่ายเอาง่ายเอาง่ายเรื่องเรื่องนี้เงียบแล้วค่อยไปคุยกันหลังเนี่ยอืม
ใช่ค่อยไปคุยกันข้างนอก
เอออย่ามาพูดในนี้ในนี้มันแบบมันหน้าแตกมามันอายเอา
ใช่
เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่าว่าเราอะจะทำยังไงต่อตอนนี้ไอ้บอสเหลือกี่คนทั้งแก๊งตอนเนี้ยทั้งอยู่ในตู้และนอกตู้
โดนอีกโดนอีกเยอะ
เดินอีกแล้ว
ไม่หมดเลย
ชอบไอบอลนะเฮ้ย
เหลืออีก
ตอนนี้ตอนนี้ไม่มีแค่
เหลืออีก
แต่ตอม
ไม่รู้อ่ะเอาจริงๆนะผม
ไม่ไม่ตอนเนี้ย
ผมชอบไอบอลนะจากแบบ คนแม่งเปลี่ยนอ่ะทำให้ผมชอบนะ จริง
เอาตอนเนี้ยที่เราเหลืออยู่ตอนเนี้ยที่แบบกี่คน รวมทั้งในตู้ด้วยนะ
หนึ่งหนึ่งสี่สี่
งั้น งั้นเดี๋ยวมึงรอรับกูไอ้บอสรอรับกูเดี๋ยวกูส่งโลให้มึง
ครับ
ได้คนคนคนอื่น คนคนอื่น คนอื่นใครจะแบบให้ใครรอรับเตรียมไว้ยี่สิบนาทีเดี๋ยวออกมาเสร็จปั๊บเราเราไปกบดานกันและคุยกันก่อนดีกว่า
อืมโอเคพี่
คุยกันว่าพรุ่งพรุ่งนี้เราจะยังไงต่อเอาเป็นว่าวันเนี้ยเราถอยเลยวันนี้สู้ไม่ได้ วันนี้ยอมแพ้ไปก่อนเว้ย
ใครที่เป็นไอเนี่ยโกโปรอยู่อ่ะแนะนำให้ปิดจอนะ จะให้มันไม่มัน
ปิดอยู่แล้วครับลุง
มันจะได้ไม่ต้องมีดราม่า
ใช่ไม่มีประเด็นใช่ใช่ใช่
เข้าใจเข้าใจ จอไว้ดีที่สุด
พอถึงจังหวะที่รอดแล้วค่อยเปิดก็ได้ หรือว่าจังหวะที่เขาพอเขาเจอมึงปุ๊บมึงเปิดเลยนึกภาพไหม
ใช่
อ่าเจอปุ๊บเปิดเลย เขาจะได้รู้ว่าเขาจะได้เห็นด้วย ไม่ใช่แบบปิดแล้วเจอแบบแล้วแล้วยังไม่เปิด
ครับลุงโอ้โหตอนนี้เออบึมเราพลาดแล้วลุงพวกพวกผมไป
ใช่ใช่ประมาท
พวกผมไปตีอาวุธอยู่ที่
ไม่พลาดหรอกประมาทประมาท
เรเบลอะ
มึงประมาทเว้ยมึงชะล่าใจเองเว้ยอันเนี้ย
ใช่มึงชะล่าใจ
มันมัน มันเป็นที่ผมด้วยแหละครับ คือตอนแรกอะไอบอล
ไม่ไม่ผิดที่ใครหรอก
มันจะให้กลับแล้ว
มันประมาทมันมันไม่เกี่ยวมึงอย่ามาโทษตัวเองกันไม่ได้
แต่ว่าผม
เดี๋ยวโทษตัวเองพี่
ประมาทนั่นแหละ
ลุงลุงถอดลงรถกันก็ได้
เออใช่แค่ประมาท
ไม่ไม่ใช่ลุงครับหมายถึงลุงฉลาม
ไม่คิดว่าเขาไปกันหมดแล้วไอ้เหี้ย
อ่าตั้มซอยแบดมาละ
พี่ตั้มพี่ตั้มมีบัตรปะน่ะพี่ตั้ม
ตั้มตั้มตั้มบัตรหมดแล้ว
ขอน้ำขอน้ำ
ตั้มมัน
เรียบร้อยเรียบร้อย
พี่ตั้มไม่มีบัตรด้วยนี่ใช่ปะ
เจ๊ผมส่งข้อความไปแล้ว
ไม้ภูบอก
ครับบัตรบัตรบัตรพวกผมหมดหมดเป็นสิบคนเลยอะลุง
กูขายได้นะ ถ้าจะเอาอ่ะ
ขายเอาลุงเอาต้องเอา
ผมขอซื้อลุงได้เปล่าครับสักใบสองใบ
กูมีเยอะไปกูขายตอนนี้กูมีสิบสี่กูขายสิบก็ได้ขายสิบใบกูต้องใช้เงินประมูล
เอาเลยซื้อดิใครจะซื้อสายฟ้ามึงควรซื้อไว้นะ
แต่ว่า
ซื้อผมซื้อ
ตอน
ซื้อ
เอ่อสาม
วันพรุ่งนี้
เออวันพรุ่งนี้ใช่วันพรุ่งนี้
ได้เป็นไงลุง
ต้องไป trade กันที่ไหนครับลุง trade ที่เวทีเหรอครับ
ใช่เวที
ที่เวทีใช่ให้นายกเทรดให้อ่ะตอนเนี้ยเอาเป็นว่าเราอะฟังกูนะแผนมีอยู่แผนเดียวไม่ต้องบุกไม่ต้องแล้ว เราตั้งหลักก็คือ เดี๋ยวเรารวมคนกันแล้วก็รับเพื่อนอะ
ใช่
รับเพื่อนแล้วเอาใหม่ในวันพรุ่งนี้เว้ยวันนี้
ถามว่า
ถอยเลย
สู้จนอาวุธหาย มันยังไม่สมควรที่จะต้องเอาไปเสียอะไรขนาดนั้นน่ะ
ณตอนนี้มันคือประเด็นว่าเราอะประมาทแล้วเราก็สั่งทุกคนอะแบบไว้เจอกันพรุ่งนี้แล้วไงลุงนัดเวลากันแล้วพรุ่งนี้จะมาสองทุ่ม
อ่า
เพราะว่ามันจะได้เล่นมันจะได้ไม่ต้องเล่นไฟต์เดียวเพราะว่าเขาอาจจะเออบอกทำงานทำนั่นทำนี่ก็เลยจะเปลี่ยนเวลาให้ก็เลยแบบสั่งแยกไปหมดแล้ว
อ่าอ่า
แล้วอยู่ดีๆแม่งมากันหมดเลยเลเบลอะผมไม่ทันว่ะ
เขาน่าจะเตรียมการกันไว้แล้วหรือเปล่า
ใช่มันเป็นแผนเขาครับ
อืม
ผมก็ไม่เจ็บนี้ไม่โทษใครครับใจเราเลือกเองครับ ก็เดี๋ยวออกไปนี้ก็วางแผนใหม่แล้ว mindset เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่ทุกคนวันเนี้ยแพ้แพ้เป็นไรเว้ยวันนี้เราเราพลาดละใช่ เดี๋ยวรอรับพวกคุณด้วยนะทุกคนแต่ถ้าใครโดนเพิ่มเอาง่ายกูจะกูจะบอกอะไรดีๆให้นะ ถ้าหากมีใครโดนเพิ่มอีก คนที่ไม่มีบัตรอ่ะถอยเลย ถอยเลยซะ
ไม่ผมต้องการหาเงินหาเงินประมูลอยู่แล้วครับผมขายบัตรไม่ไม่ไม่แปลกหรอก เดี๋ยวก็หาว่าช่วยดับเบิลเฮเด็กเพราะว่าผมต้องหาเงินประมูลอยู่แล้วถ้าสกอตจะมาซื้อหรือว่าใครจะมาซื้อก็ได้หมดแหละผมขายให้ บัตรอะ ประมูลเหลือไว้สักใบสองใบก็พอแล้ว
มันประมาท
ให้ทุกคนไปขายบัตรก็ได้นะตอนนี้ตีกันสถานการณ์เราน่าจะ ทำราคาบัตรได้เยอะ
ดูสภาพบัตรแก๊งกันเรายังมีอยู่กันหน่อยนึง
ไอ้กูมีเจ็ดใบเหรอวะเออกูมีเจ็ดใบสัตว์ไม่ใช่สิบใบ
ลุงเทรดมาแล้ว
เออสัตว์ใกล้หมดแล้วนี่หว่าเฮียเอ้ย
ผมเหลือสี่แล้วสี่สี่สุดท้าย ผมเหลือสี่ใบสุดท้าย
แล้วบัตรมันหายากด้วยไม่ใช่เหรอวะ
ใช่หาไม่ได้แล้วลุง
เฮีย เวนตะไลแล้วไอ้สัตว์
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ ให้เพื่อนมาเป็นผู้เล่นใหม่นะให้เพื่อนเปิดกาชาให้
เออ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 
แล้วก็เราก็ปั๊มบัตรได้อยู่นะ
จ้างคนมาสอบในลิสต์ไหม แล้วเราก็
จ้างคนมาสอบ
เติมกาชาแล้วมา
เออแล้วก็แล้วแล้วก็แบบยัดกาชาให้มันอ่ะ
เออ
โอ้มันต้องมีคนทำเยอะอันเนี้ยเทรนเนี้ยมีอยู่แล้วล่ะ
เออมีมีมีไอ้ยกระชามันผิดไปแล้วไอ้เหี้ย มีอยู่ร้อยลูกอ่ะได้อยู่ปะวะ น่าจะได้อยู่แหละ
เอาไปยัดตลาดโลกอะลุงแล้วให้มันซื้ออะ
ได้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 กูเห็นด้วย ถ้ากูเงียบไปแสดงกูหลับคาคอมนะ
ทำไมอะ
อะ
เพื่อนหลับแล้วลุงง่วงเหรอ
ว่าวันนี้ตื่นไปหาหมอตอนเช้าไง
เซราช่วยลุงได้ห้าร้อยห้าสิบห้า
เข็มสองมา เหี้ยไปเช้าแม่ง เสร็จบ่ายสัตว์
โอ้โห
ใส่สุดแจ็คใส่สุด
สวัสดีครับ นี่คุณ
ครับผม
แจ็คกี้ป่ะครับ
ใช่ครับ
อ่าใช่ผมมาตามที่คุณเรียกแล้ว คุณมีอะไรหรือเปล่า
เรื่องเรื่องสีสูทครับ
ให้ สีสูตรผมทำไมล่ะครับ
ตอนคืนมันตอนเช้าอ่ะมันก็ไม่ชัดหรอกแต่ตอนคืนมันก็เริ่มดำไง แล้วเวลาสมมติถ้ามันมีเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์หนึ่งเงี้ย มันก็จะกระทบถึงพวกผมได้ไง
หันข้างหันข้าง
อัน อันนี้คือฝั่งคุณดูกันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับว่ามันดำ ถูกไหม
ใช่ครับตอนแรกมันดำแต่ว่าตอนนี้ก็มันก็มันก็ยังดำอยู่อ่ะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูปะเนี่ยมันดำปะ
เหนื่อยแล้วแจ็คเฮีย
เนี่ยก็แยกไม่ออกนะ มึงลองบอลแวมลองไปใส่สูทดำมาดิ
ลองลองเทียบให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
มันไม่ยอมเปลี่ยนนะมึงดูดิไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ค่าเทียบห้าแสนแล้วกันนะ
ถ้างั้นไม่ต้อง
แต่ไม่เป็นไรผมสั่งไปแล้วห้าแสนผมสั่งคนไปเปลี่ยนมาละสูตรมันแพงอะดิช่วงเนี้ย
ได้เหรอครับ
ใช่ครับสูตรผมไม่ค่อยได้ใส่ด้วยส่งซักอยู่ไงต้องไปขอเขามาเนี่ย
จะได้พักไหมเนี่ยแจ็คเหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูนะ
อย่าเฮ้ยอย่าเปิดกูขอร้องกูเหนื่อย อย่าเลยสัตว์
ขายปะ
ถ้าคุณว่าขายก็ก็ขายครับ
เออยังไงต่อ
งั้นเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้ก็ได้
เออโอ
โอเคไหมครับคุณแจ็คกี้
เหี้ย
ห้าแสนครับค่าเทียบสูตรเมื่อกี้เนี่ยสูตรตัวเนี้ย
ลดลดไปได้ไหมครับแจ็คกี้
ล้านหนึ่ง
งั้นเอาห้าแสนดีกว่าครับ
ครับตองหนึ่งครับ
โอเคเหี้ย
ตองหนึ่งครับเลขตองหนึ่งตองหนึ่งโอนเช็คก่อนก็ได้นะโอเคเรียบร้อยเข้าแล้วครับ
โอเค
ไว้
อ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานาน พวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon อ่ะแล้วกูควรจะแรงชุกกับพ่อมึง